สวัสดีสาวกแฟนบอลทุกท่านวันนี้ก็เป็นวันที่ 6 ตุลาคมวันนี้เหมยก็มีแนวทางฟุตบอลมาฝากเหมือนเดิม 2 คู่ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกเชียร์ฟุตบอลมาเริ่มกันที่คู่แรกสำหรับเชลซีพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เจ้าถิ่นอย่างเชลซีฟอร์มโหดเกินกว่าที่จะไม่ถล่มเอาชนะในคืนนี้ เพราะผลงานตลอด 5 หนท้ายทุกรายการนอกจากจะชนะรวดแล้ว ยังผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำทั้งสิ้นกว่า 17 ประตูเลยทีเดียว ฉะนั้นไม่แปลกใจที่จะขอเทใจไปต่อแบบไม่ต้องคิดเยอะ ฟันธงจัดให้แจมๆสิงห์บลูบูล้างเลือดและอีกหนึ่งคู่สำหรับคริโรนาพบกับบินเบาคริโรนายังหาทางกลับไม่เจอหลังจากเอาชนะใครไม่ได้ตลอด 6 นัด และแพ้ถึงกับ 4 เก็บได้แค่คะแนนเดียวตลอด 2 แมตช์ที่ผ่านมา ฉะนั้นมาเจอกับบินเบาที่แรงขึ้น มุมแพ้คารังมีสูง เนื่องจากอาคันตุกะเขาวินได้ 4 จาก 6 แมตช์ล่าสุดดังนั้นมาตรฐานเจ้าถิ่นตกลงมาจากซีซั่นก่อนผิดกับบินเบา ซึ่งดีวันดีคืนราคาปอปอรองผู้มาเยือนสบายใจกว่าค่ะ นี่คือแนวทางสำหรับค่ำคืนนี้หากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ยังตัดสินใจไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนสามารถ SME 159 เข้ามารับแนวทางเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ